เดินเอาไม่กุญแจพร้อม
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านมื้อนี้มาเก็บภาพย้ายเสาไฟใหม่พี่น้อง เสาไฟบ่ถูกทางแต่ตะกี้ทั้งพี่
เอ้ย
ไกล
เอาเอาไปไปตามคนเด้อเออเห็นบ่ที่เราเห็นไปไหน
เฮ็ดบ่แล้วจักเที่ยพี่น้องเอ้ยนี่สิแล้วบ่
ไปแง่แบบตาถึงล่างบ่ตาผู้ตาถึงไหนบ่
ได้
ถึงบ่ได้หาเสียกหาเสียกมามัดไปแล้วพับเราก็ดึงกับพื้น
ถึง
ถึงก็ได้ไหมฮอด
ถึงอยู่
ก็ดึงดึงใครเต้นบ่เด้อถึงสองโยไปงัดข้อบ่ฮอดน่ะถึงบ่
มันก็ดึงว่าพี่คนตัวเนาะ
เปิดไปมึงตัดไป
เอ้ยปัญญา
ฮอด
มันมันมันอันนี้เกี่ยวกันด้วยฮอต
บ่บ่เราบ่เราบ่เราเด้อเด้อเด้อ
ฮอตมันพัดกันด้วยฮอตฟ้าฟ้าให้เอ็นผลิตออกก่อนอีกคืนวะพอป่ะเอา
อ่านั่นละสุดยอดละ
มันก็ถอยลงมาอีกครับ
เรื่องเดียวก็มาถึงอะนี่เนี่ยไม่ได้ขึ้นนะไม่ได้ขึ้นแล้วอะไรนะเนี่ยว่าจะจริงนะกูกู
ทั่วสิแล้วสิทั่วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่เคยแล้วจักเที่ยยันก็บ่ทันแล้วไฟก็บ่ทันได้จบ
เดี๋ยวปรับไปเด้อ
ขันตัวเป็นขันตัวปูนั่นสายตัวนั้นเป็นสายไหนเนี่ยสายข้างในอะปู
นะ
เป็นสายใดเนี่ยมาเบิ้ง
ไหนถึงกันน่ะ โอ้ย
ใส่ใส่ใส่เอามาเป็นยังคันเบิ้งว่าเป็นน่ะโอ้ยคอนี่เอามีดพาได้ให้เป็นแค่กำปู
บ่บ่เอา ไว้มาไว้มา เอา อืมมันอยู่ที่ข้างไหนลูกได้นี่พ่อลูกได้ดิ
คือปิ้งไก่เก๋ไก่
ตุ้มหัว
บ่มีละ
ร่างเกี่ยวเนาะ
ฮะ
ร่างเกี่ยว
นี่เด้แก้ว
สายเป็นยังไง ไป
ฝน ฝนว่าแต่สิตกบ่ตกพี่น้องเอ้ยตกก็แรง
หายังอยู่น่ะหายัง อ๋อนี่บอกเขียน
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งให้
มัดยามเขียนสวยเขียนกี่ได้เขียนเขียนแบบว่าเขียนอ้อมไปทับอันซ้ายนะ
เป็นน้องทับไทยอะ
เออเขียนเขียนอ้อมทับซ้ายไปสองรอบแล้วก็ค่อยยังผมว่าหานองก็พันตัดตัวเขียนถึงคุยบุรุษตายแล้วปล่อยดีด้วยกันนะเขียนอันอ้อมถวยน่ะสองรอบ
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องเนาะพบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
น้ำฝนน้ำฝน น้ำฝน.